ผลึกคริสตัลบิสมัทมักจะมีชั้นบิสมัทออกไซด์ที่บางมากๆคลุมอยู่ มันจึงดูสวยงามและมีสีสัน มันมีจุดหลอมเหลวต่ำแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง และน่าสนใจก็ตรงที่เมื่อเป็นของเหลว บิสมัทจะหนักกว่าตอนเป็นของแข็งซะอีก ซึ่งก็มีสสารอีกอย่างที่เป็นแบบนี้ นั่นก็คือน้ำนั่นเอง บิสมัทจะทนทานได้ถ้าเราพยายามจะทำให้มันเป็นแม่เหล็ก และสนามแม่เหล็กใดๆก็จะผลักมันออก ถ้าเราเอามันไปให้ความร้อนมันก็จะไหม้เป็นไฟสีฟ้า และให้กลุ่มควันออกไซด์สีเหลืองออกมามากมาย เมื่อธาตุตัวนี้แข็งตัวมันจะขยายตัวไม่เหมือนกับอย่างอื่น บิสมัทที่ถูกแช่แข็งจะก่อตัวเป็นโครงสร้างคริสตัลระยิบระยับแสนสวย เวลาเห็นคำว่าเมฆก้อนแข็งหรือควันแช่เย็นให้รู้ไว้เลยว่าคำเรียกทางวิทยาศาสตร์มันเรียกว่าแอโรเจล สารตัวนี้เกิดมาจากเจลและก๊าซ แอโรเจลแต่ละประเภทก็ประกอบกันขึ้นมาจากหลายสูตร แต่มีแนวคิดแบบเดียวกัน เอาสารเคมีหลายตัวมาและผสมกันจนกลายเป็นเจลเปียก หลังจากนั้นก็เอาของเหลวออกให้หมด จะได้สารที่มีความหนาแน่นต่ำมาก โดย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอากาศ และในเมื่ออากาศเป็นตัวนำความร้อนที่ไม่ดี แอโรเจลจึงเหมาะจะเอามาทำผ้าห่มฉนวนกันความร้อนมากที่สุด สัตว์ที่หน้าตาไม่เหมือนใครนี้ มีคนชอบเรียกว่าหมีน้ำ ชื่อแบบเป็นทางการของมันก็คือทาร์ดิเกรด และมันสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ทุกที่จริงๆ และที่ที่มันชอบที่สุดก็คือแถวๆบริเวณที่มีโคลนหรือมีต้นมอส แต่มันก็อยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง ร้อนจัดถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาได้เช่นกัน และที่อุณหภูมิประมาณลบสองร้อยองศา มันก็ยังอยู่ได้ นอกจากนี้มันยังอยู่ในบริเวณที่มีสารกัมมันตรังสีได้อีก แล้วก็ยังพบในที่ที่มีความดันมากกว่าก้นมหาสมุทรอีกหกเท่า ในสุญญากาศของอวกาศ ทาร์ดิเกรดก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ แวนทาแบล็กเป็นสารที่ดำมืดที่สุดในโลก มันเป็นสารประเภทนาโนที่ผลิตขึ้นในปี สองพันสิบห้า เป็นแท่งคาร์บอนแบบบางเฉียบนั่นเอง และผนังของแท่งพวกนี้ก็บางเท่าขนาดหนึ่งอะตอม มันดูดซับแสงอะไรก็ตามที่สัมผัสผิวของมันได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการดักจับโฟตอนนั่นแปลว่าตาเราจะไม่เห็นอะไรเลย เวลาเรามองไปที่แวนทาแบล็กมันน่าจะใกล้เคียงกับหลุมดำที่สุดแล้วล่ะ แร่ที่ราคาแพงที่สุดในโลกคือแคลิฟอร์เนียม สองห้าสอง โดยมีราคาสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อกรัม สารสุดหรูนี้ออกแบบมาเพื่อใช้หาชั้นน้ำและน้ำมันในบ่อน้ำมัน หาแร่เงินและแร่ทอง แล้วก็เอาไว้ตรวจหาคนที่พกโลหะขึ้นไปบนเครื่องบินได้ด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่แพงกว่านั้นนั่นก็คือปฏิสสาร ซึ่งมีราคาสูงถึง สองหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ต่อกรัม มนุษย์เราสามารถสร้างปฏิสสารบางอย่างขึ้นมาได้ แต่มันมีปริมาณน้อยมากแค่ สิบห้า นาโนกรัมเท่านั้น และ หนึ่ง นาโนกรัมน้อยกว่า หนึ่ง กรัมอยู่พันล้านเท่า อะตอมของปฏิสสารของไฮโดรเจนทั้ง สามร้อยเก้า ตัวนั้นถูกกักและเก็บไว้เกือบ สิบเจ็ด นาที แต่นักวิจัยเชื่อว่ามันสามารถอยู่ได้นานกว่านั้นอีก นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เชื่อว่าในอนาคต ปฏิสสารอาจจะเอามาใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ยานอวกาศ อินเตอร์กาแล็กติก หรือเป็นท็อปปิ้งราดหน้าไอศครีมก็ได้ แต่ตอนนี้มันยังเป็นแค่เรื่องสมมุติทางวิทยาศาสตร์อยู่ ใช่แล้ว มันจะเป็นท็อปปิ้งราดไอติมได้ไงล่ะ แพงซะขนาดนั้นน่ะภูเขาไฟในอินโดนีเซียพ่นลาวาสีฟ้าสว่างออกมา แถมเปลวไฟก็ยังเป็นสีฟ้ากับม่วงอีก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าภูเขาไฟมีระดับกำมะถันสูงที่สุดในโลก เมื่อก๊าซกำมะถันทำปฏิกิริยากับอากาศที่ร้อนจัด แล้วถูกจุดให้ติดไฟด้วยลาวาร้อนๆ มันก็จะกลายเป็นสีฟ้า แล้วเรายังพบทะเลสาบกรดที่ใหญ่ที่สุดได้ในปล่องภูเขาไฟด้วย แม่น้ำและทะเลสาบใต้น้ำเรียกว่าทะเลสาบเกลือใต้มหาสมุทร ระดับความเค็มจากเกลือในน้ำทำให้มันมีความเข้มข้นกว่าระดับน้ำทะเลโดยรอบ มันก็เลยจมลงไปใต้น้ำทำให้เกิดเป็นแม่น้ำและทะเลสาบ แถมพวกมันยังมีคลื่นของตัวเองด้วย และคลื่นพวกนี้ก็อาจจะไปตีกระทบคลื่นชายฝั่ง ถ้าเราได้นั่งเรือดำน้ำลงไป มันก็จะลอยขึ้นมาเหนือทะเลใต้สมุทรนี่แหละ แต่ถ้าไม่มีเรือดำน้ำ การว่ายน้ำในทะเลสาบแบบนี้เสี่ยงชีวิตมาก เพราะว่ามันมีมีเทนและไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งเป็นสารพิษ ใช่แล้ว ฉันขอบายด้วยคน หากคุณได้เดินทางไปฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย หรือปาปัวนิวกินี คุณจะมีโอกาสได้เห็นต้นไม้หน้าตาพิลึก และดูสดใสมีความสุขที่สุดในโลก นั่นก็คือต้นยูคาลิปตัสสีรุ้ง ดูลำต้นของมันสิ เหมือนมีคนเอาสีส้ม เขียว แดง ม่วงเหลือง และอีกมากมายไปทาไว้เลย บางต้นก็สีจัดจ้านมากอย่างกับต้นไม้ปลอม ต้นยูคาลิปตัสสีรุ้งนี้จะลอกเปลือกเป็นแนวยาวออกมา ทำให้เราเห็นชั้นสีเขียวสว่างข้างใน แล้วชั้นสีเขียวพวกนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี แต่มันจะลอกออกในเวลาที่ต่างกัน และบริเวณที่ต่างกันด้วย ต้นไม้ก็เลยดูมีหลากสีนั่นเอง หยกก้อนใหญ่เท่าแมมมอธนี้มีราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ และพบในปี สองพันสิบหก นี่เอง มันหนักราวๆ สองร้อย ตัน และสูง สี่จุดสาม เมตร ยาว ห้าจุดแปด เมตร มันถูกส่งไปสลักเป็นประติมากรรมและเครื่องประดับหรูหรา Point Nemo เป็นจุดที่อยู่ห่างไกลจากสิ่งต่างๆที่สุดในโลก และมีอีกชื่อว่าเป็นจุดห่างไกลในมหาสมุทรที่เข้าถึงไม่ได้ และเป็นการบอกใบ้ว่าสถานที่สุดลึกลับนี้อยู่ในมหาสมุทรไม่ไกลจากแอนตาร์กติกานี่เอง Point Nemo นั้นอยู่ไกลมาก ชนิดที่ว่าคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือมนุษย์อวกาศ สถานีอวกาศนานาชาติเดินทางอยู่สูงประมาณ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรเหนือพื้นผิวโลก และสถานที่ที่ใกล้ที่สุดที่มีคนอาศัยอยู่ก็อยู่ห่างไปกว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรแล้ว ถ้ำคริสตัลในเม็กซิโกเป็นที่ที่มีการก่อตัวของผลึกคริสตัลที่ไม่ซ้ำใครที่สุดในโลก เพราะว่าสภาพถ้ำนั้นแปลกไม่เหมือนที่ไหน คริสตัลที่นี่ก็เลยมีขนาดใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อ อุณหภูมิในถ้ำจะไม่ลดต่ำกว่า ห้าสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสเลย แถมอากาศก็ชื้นสุดๆ ในน้ำจะมีแต่แร่ธาตุที่ช่วยกระตุ้นการเติบโตของคริสตัลยักษ์ บางอันเนี่ยยาวยิ่งกว่าเสาโทรศัพท์ ส่วนปรากฏการณ์หิมะม้วนที่เหมือนโดนัทกลมๆนั้นเกิดขึ้นเวลาที่ลมพัดหิมะให้ม้วนอัดกันกลมๆแล้วก็กลิ้งเหมือนลูกบอลหิมะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆลมจะพัดมันไหวเหรอแต่จะบอกว่าใจกลางของมันเนี่ยกลวงเพราะว่าชั้นด้านในนั้นบางมากๆและถูกพัดไปหมดตอนที่มันก่อตัวเป็นโดนัทแถมมันยังเบากว่าลูกบอลหิมะมันก็เลยม้วนกลิ้งไปได้เรื่อยๆแต่เสียดายที่เราแทบจะไม่ค่อยเห็นเพราะกว่ามันจะเกิดขึ้นได้สภาพอากาศต้องเหมาะเจาะสุดๆสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นไม่เคลื่อนไหวไม่หายใจไม่เคี้ยวอาหารใดๆเพราะว่ามันคือราขนาดใหญ่ที่ชื่อว่า Humongous Fungus มันยืดยาวคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตรของอุทยานแห่งชาติมัลแฮร์ในโอเรกอน นักวิทยาศาสตร์พบราชนิดนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยเอา ดี เอ็น เอ ของมันมาตรวจแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ชัดว่าทุกส่วนของรานั้นเป็นของสิ่งมีชีวิตเดียวกันและพวกเขาก็เชื่อว่าราชนิดนี้อาจจะเติบโตมา แปดพัน ปีแล้วก็ได้ แอ่งดานาคิลในเอธิโอเปียน่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดูแปลกตาที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมามันมีทั้งน้ำพุร้อนสีสะท้อนแสงมีบ่อลาวาและมีพื้นที่ราบที่มีแต่เกลือต้องระวังมากๆเลยนะเพราะว่ามีแก๊สพิษลอยอยู่เต็มไปหมดแล้วบ่อพวกนั้นก็มีกรดชนิดรุนแรงมากอย่าได้ไปว่ายน้ำเชียวเดี๋ยวสุกไม่รู้ด้วย ตำราโบราณไวนิชที่มี สองร้อยสี่สิบ หน้านี้เขียนเป็นภาษาอะไรก็ไม่มีใครรู้นักแกะรหัสทั้งหลายบนโลกนี้ได้พยายามกันมาหลายปีแล้ว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าตำรานี้ทำขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบห้า มันมีภาพแปลกๆและวาดอะไรก็ไม่รู้มากมายเห็นไหมว่ามีทุกอย่างเลยอย่างเช่นพืชที่ดูแปลกๆแต่ไม่มีใครแกะรหัสออกเลยว่าต้นไม้หรือถ้อยคำเหล่านั้นหมายถึงอะไร ฝนเลือดนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรที่คุณเคยเห็นในหนังสยองขวัญแต่ความจริงแล้วปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ไม่มีอะไรน่าสยองอยู่เบื้องหลังสักนิด เพราะฝนตกลงมาเป็นสีแดงเข้มแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโรมันโบราณแล้ว บางทีลมก็พัดฝุ่นสีแดงขึ้นไปในบรรยากาศแล้วพาลอยไปไกลแสนไกลพอฝุ่นไปผสมกับเมฆฝนก็เลยตกลงมาเป็นสีนอกจากนี้ฝุ่นจากเหมืองถ่านหินก็สามารถทำให้ฝนเป็นสีดำได้ด้วยละอองเกสรดอกไม้ทำให้ฝนเป็นสีเหลืองและฝุ่นบางชนิดก็ทำให้ฝนตกลงมาเป็นสีขาว ไม่มีอะไรน่าลึกลับพิศวงในการเห็นเป็ดยาง สองหมื่นแปดพัน ตัวในทะเลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เพราะว่าเรือขนส่งของเล่นเกิดหลงทิศทางในมหาสมุทรในขณะเดินทางจากฮ่องกงไปอเมริกา เป็ดก็เลยลอยอยู่ในมหาสมุทรอยู่เป็นสิบปี มันลอยไปถึงอเมริกาใต้ 阿拉สกา ฮาวาย ไปจนถึงออสเตรเลีย พายุทอร์นาโดภูเขาไฟน่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่ากลัวมากอย่างหนึ่ง พอภูเขาไฟปะทุมันจะปล่อยหินและเถ้าสีแดงเพลิงขึ้นสู่บรรยากาศ และชิ้นส่วนลาวาแข็งๆกับแก๊สร้อนๆ ก็จะไหลลงตามทางชันของภูเขาไฟ พอไหลลงมาเรื่อยๆ แก๊สที่ถูกกักไว้บางส่วนก็เริ่มลอยและหมุนตัว พอโดนอากาศรอบข้างบีบอัด มันก็หมุนเร็วขึ้นอีก ทอร์นาโดก็เลยก่อตัวขึ้นมาได้ โชคดีที่ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ เมฆเกือกม้าเป็นหนึ่งในเมฆที่แปลกและหาดูยากที่สุดในโลก เพราะมันเกิดขึ้นเวลาที่เมฆก้อนแบนๆเคลื่อนตัวผ่านแนวอากาศร้อนที่ลอยพุ่งขึ้นมา และอากาศนี้ไม่ได้ทำให้เมฆมีรูปร่างแปลกตาเท่านั้น แต่ยังทำให้มันหมุนได้ด้วย น่าเสียดายที่เมฆเกือกม้าชอบกระจายตัว และโดยปกติแล้วก็จะเกิดขึ้นแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น